สวัสดีครับ วันนี้ดารีวิว VCD ให้กับอยู่เรื่องก้นแขนล่าล่าอัจฉริยะ มีโลโก้ EVS Entertainment ซึ่งก็ใช้ปี 47 ปี 2561 มีลายสีมากมงคลเนเจอร์วิดีโอซีดีไทยราคาปก 190 บาท อันนี้แผ่นอันนี้ตกหน้า อันนี้แผ่นสูตรนะครับสูงปก ลาล่าไทยราชยับ TBN 4512ตกหลังหลังก็คือเรื่องย่อ การเทศสินค้าดีโอซีดีวันผลิต สิงหาคม 2550 เมื่อช่วงหลังวันแม่ชาติหรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าแห่งสิงหรรษา หลังวันสารจีน ก่อนวันรู้ลุกรักษาก่อนวันนักยิน ก่อนวันนิตยสารนิทนิน ก่อนวันรู้รักษาไทยแห่งรู้รักรู้ไทยแห่งชาติ ก่อนออกหนังสือสากลไทยสาชนเฮตสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มที่ 32และเหตุการณ์ใบไม้มาชูโก หลังวันปรับปรุงสถานีโทรทัศน์ UBC สปอร์ตเป็นทูสปอร์ตปรับปรุงสถานีโทรทัศน์ช่อง TN นิวนิโฟเป็น TNN โซนิโฟเป็น GNN 16 ฮาโค้ด แผ่นเหมือนกับ DVD ก็คือ VO Nature EVS Entertainment DOCD 5ไทย แผ่นก็คือไม่พลอยใหม่นะครับมาอยู่นะครับดูได้อย่างแน่นอน ซื้อมาจาก JTS Tape วันที่ 2 ตุลาคม 65 เมื่ออาทิตย์นะครับ แผ่น 2 ใหม่นะครับ ไม่ค่อยครับ ดูได้อย่างแน่นอน 100% สวัสดีที่นี้สวัสดีครับ